สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ Family VDW วันนี้อ้อมจะพามาหาหอยอีกแหล่งหนึ่งค่ะ ดูสิ อันนี้เป็นแหล่งหาหอยครางค่ะ มันจะมีหลายไซส์เลยนะ เอาพลั่ว เอาช้อน เอาอะไรอุปกรณ์ทำสวนมาขุดได้เลยค่ะ แถบนี้ทั้งแถบจะเป็นแหล่งหาหอยครางค่ะ อ้อมขับรถผ่านทีไรนะ ก็จะเจอคนมาขุดหาหอยแถบนี้ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมพาไปหาดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ้อมก็ยังไม่เคยมาหาหอยที่นี่เลย อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ จะได้มาหาด้วยกันแล้วก็ดูด้วยกันด้วยว่าหน้าตาหอยครางที่นี่จะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวอ้อมจะลงพิกัดให้นะคะ ตามไปกันเลยค่ะ แค่เหยียบๆแล้วก็เอาเท้าขุดๆนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ แต่ต้องเลือกหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กนะ เอาจริงๆนะอ้อมก็เพิ่งมาหาเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ แต่เห็นคนเขาหากันเยอะตลอดเลย เราขับรถผ่านเมื่อไหร่ก็มีแต่คนหาหอยเนี่ย หอยคราง อ้อมว่าก็เลยลองมาดูซะหน่อย นี่เห็นไหม ต้องลงตามน้ำลึกๆหน่อยค่ะ นู่นมีคนสนุกตาม <laughs> ทางโน้นก็หากันเยอะเลยค่ะ เอาพลั่วเอาอะไรมาขุด เดี๋ยวก็เจอค่ะ บางที่นี่มันจะเป่าน้ำออกเองเลยนะ นี่อ้อมเห็นเป่าน้ำปิดๆตรงนี้แถวๆนี้ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ เดี๋ยวกองไว้ก่อน กองไว้ตรงนี้กัน เห็นปิดๆอยู่แถวนี้ มาดูสิ นี่จริงๆด้วย แต่ตัวมันเล็กค่ะ ต้องหาเอาหน่อยนะ ไซส์นี่ แต่นี้ใหญ่หน่อยนึง นี่นี่นี่ เห็นไหม มันปิดน้ำออกมาด้วย เนี่ยอันเป่าน้ำออกมาค่ะ นี่ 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 เต็มเต็มเลย แถวเนี้ยใช่หมดเลยค่ะ ดูดิ นี่เต็มกำมือเลยนะ นี่ ดูสิ แต่ตัวเขาเล็กค่ะ เดี๋ยวต้องเลือกหน่อยนะ Hij is water aan het uitspugen ปะ
Mhm.
นี่ เต็มกำมือเลยค่ะ ดูสิ แต่ตัวเล็กจังเลยอ่ะ ต้องเลือกค่ะ ดูปะ
Ja hoor.
เนี่ยต้องเลือกค่ะ อ้อมไม่รู้ว่าตัวเล็กอย่างนี้กินได้ เนื้อจะเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวอ้อมจะเอาไปลองดู ดูดิ นี่นี่ ขุดมาเลยนี่ ถ้าเจอตรงไหนที่มันเป่าน้ำนะ เราเอามือจิ้มจิ้มนี้แบบ โอ๊ย คนโยนมาให้ก็โยน นี่ เต็มเลยดู ดู เต็มเลยค่ะ ดูดิ ไม่ได้น้อยๆนั่นน่ะ
Maar kleintjes.
มีแต่ตัวเล็กๆค่ะ ต้องเลือกนะ นี่อยู่ตรงนี้เลยเป็นดงเลย อ้าว ป๊าป๊า
Mhm.
เยอะมากๆเลยอ่ะ อุ้ย ดูดิ เนี่ยคำตรงไหนก็เจอ ป๊าป๊า เยอะมากๆเลยค่ะ ดูดิ อ้อมขุดมากองกันไว้อ่ะ ป๊าป๊าย่า
Oeh.
เอาเลย เดี๋ยวขุดขุดกองไว้ เดี๋ยวอ้อมเลือกแล้ว เดี๋ยวค่อยฝังตัวเล็กๆลง อุ้ย ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย ดูดิ เอ้า โอ้ย อ้อมก็ว่าเห็นมันเป่าน้ำปิดปิดตรงนี้อะเนาะ ก็เลยมาคำคำดู
Oeh, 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 oeh.
ดูดิ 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 นี่นี่ ดูคำดูดิ นี่นี่นี่ ดู ดู เนี่ยคุณสาก็มาโอ้โหโอ้โหอยู่ใกล้ๆเลย อืม อืมดูดิ แค่ล้วงล้วงออกมาก็กองไว้แล้วนี่ มันมีตัวเล็กเยอะค่ะเดี๋ยวอ้อมต้องเลือกเอาตัวโตๆมันแล้วก็เอาตัวเล็กฝังดินไว้เหมือนเดิมโอ้ยดูนะคุณสามี มันนางเลยทีเนี่ย <laughs> นี่ได้อีกแล้ว มันเป่าตรงเนี้ยเยอะแยะเลยป๊าป๊าดูดิเนี่ย มันเป่าตรงเนี้ย โซวาตัวปิดปิด นี่โอ้ ป๊าป๊า
Jeetje.
ล้วงลงมาเดี๋ยวเอาไปล้าง
Ik maak even dat je schoon kan.
โห
Kijk. Niet dat je schoonmaken.
ป๊าป๊า อ่ะ ป๊าป๊าถ่ายวิดีโอให้มาม่าหน่อยดูเป่าเป่าปิดปิดนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เป่าน้ำออกปิดปิดเลย นั่น นั่น เดี๋ยวจะขุดนี่เป่าปิดปิดนี่เดี๋ยวมาดูนู่นเห็นไหมเต็มมือเลยแต่เขาตัวเล็กมากเลยค่ะเดี๋ยวอ้อมต้องเลือกหาตัวโตๆแล้วเนี่ย โอ้ ป้าป้า ดูดิ โอ้ย เดี๋ยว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  เอาไงอะทีเนี้ย ดูนี่ ดูดิ นี่ อ้อมมาเจอจุดที่มีแต่หอยทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วตัวเล็กๆด้วยนะ เนี่ย เต็มเลย ดูดิ เฮีย ป้าดูมือ ดูมือดูมือ
Doe wat?
มือ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวหา ล้วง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  เนี่ย ดูดิ เยอะมากๆเลยเอาดิคำตรงไหนก็เจอนี่ นี่ ดูดิ นี่ นี่ เห็นไหม เอาใส่กระมังไว้ตอนนี้ ตัวโต นี่เป่าน้ำปิดๆเลยนี่ ดูดิ <laughs> เยอะมากๆเลย ดูสิ แค่จุดนี้เป็นกองเลย เดี๋ยวอ้อมจะเลือกเอาตัวโตๆค่ะ แล้วก็จะเอาตัวเล็กฝังกบลงในดินทรายเหมือนเดิมค่ะ สงสารเขาเนาะเขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวให้เขามาโตอีก ตรงนี้จุดนี้เดี๋ยวมันแหล่งหาหอยอ้อมเลยนะเนี่ย อ้อมยังไม่เคยหาค่ะ มาครั้งแรกแต่ดูสิ เนี่ย นั่งเลือกหอยดู อันนี้คือพิกัดหาหอยครางค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไปดูว่าพิกัดหาหอยนางรมหอยครางที่อื่นจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับพิกัดหาหอยคลิปนี้เดี๋ยวอ้อมจะลงให้ท้ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ